เรื่องนี้ต้องคุย โดยแนทนรินพัฒน์
เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเหย้าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก นะครับ ตอนนี้วางจำหน่ายแบบออนไลน์แล้วนะครับ ท่านใดสนใจรีบจับจองเป็นเจ้าของกันนะครับ พร้อมกับโปรแรงเสื้อเหย้าฤดูกาลที่แล้วลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านไหนสนใจก็แอดไลน์ไปที่ แอท ไซน์ natjersey ตามที่ปรากฏบนหน้าจอนะครับ หรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างเพื่อสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ขอบคุณ Ari Football นะครับที่สนับสนุนรายการเรื่องนี้ต้องคุยนะครับ Ari Football Football for All ฟุตบอลของทุกคนครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้ต้องคุยนะครับ มาเจอกันในช่วงค่ำๆทางดูบอลกับแนทเหมือนเช่นเดิมนะครับ ผมอัดคลิปนี้เนี่ยเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ ฉะนั้นณตอนนี้ณเวลาที่ผมกำลังอัดคลิปเนี่ยยังไม่ได้ done deal หรือว่า Here we go บรันเอ็มบูโมนะครับ แต่ก็ คาดกันว่าสุดท้ายไม่น่าพลาดมั้งนะครับ น่าจะเป็นดีลที่สองของแมนยูไนเต็ดนี่แหละ อยู่ที่ว่าจะมีการประกาศกันเมื่อไหร่ ทีนี้ดีลที่สามเนี่ยเราก็คุยกันมาตลอดก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับว่า มันจะต้องขึ้นอยู่กับขาออกแล้วนะครับว่าจะปล่อยใครหรือว่าจะขายใครออกได้บ้างนะครับ ซึ่ง อ่ะเราเอาข่าวสารที่มันเกิดขึ้นภายในช่วงวันสองวันมาคุยกันแล้วกันนะครับ แล้วก็อัปเดตสถานการณ์กันคร่าวๆว่าตอนนี้มีอยู่ดีลหนึ่งที่ มีโอกาสจะขายออกได้นะครับ แล้วก็เป็นดีลที่ ตอนแรกผมก็เป็นห่วงเหมือนกันว่าจะปล่อยออกได้ไหม แต่ณตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์จะออกค่อนข้างเยอะก็คือเจดอนซานโช นะครับ เพราะว่าณตอนนี้มีความสนใจ จริงๆอ่ะต้องเริ่มเล่าก่อนว่าความสนใจอันเนี้ยนะครับ มันมีมาจากนาโปลีก่อน ซึ่งนาโปลีก็สนใจเจดอนซานโช แต่สุดท้ายเนี่ยทางโจวานนี่มันนาซึ่งเป็นผอ.ของนาโปลี รวมถึงฝั่งผู้บริหารของนาโปลีก็ ชัดเจนนะครับว่าเขาไม่อยากจะจ่ายค่าเหนื่อยที่มันแพงมากของซานโชนะครับทีเนี้ยพอตัดนาโปลีออกไปปุ๊บเนี่ยทีมต่อไปที่เข้ามาในสมการ ก็คือทาง เฟเนบาเช่ของโจเซ่มูรินโญ่ซึ่ง เราก็พอจะทราบกันว่าฝั่งของเฟเนบาเช่เนี่ยคือเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ เรื่องของตัวเลขค่าเหนื่อยอยู่แล้ว เขาสามารถจะ จัดการกับค่าเหนื่อยของเจดอนซานโชได้นะครับ ปัญหาอยู่จุดเดียวเลยก็คือตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีทีมจากซาอุดิอาระเบียสนใจซานโชจริงๆตั้งแต่ตลาดปีที่แล้วแล้วนะครับ แต่ผมว่าดูจากทางลมแล้วเนี่ย ตัวของซานโชเองเนี่ยเขาต้องการที่จะเล่น ในลีกระดับท็อปของยุโรปต่อไปนะครับฉะนั้นถ้ามองจากสายข่าวฟากตุรกีซึ่งที่นำมาให้ก็คือ tier ต้นของสายตุรกีแล้วก็คือยากิสซาบันซูโอกลู นะครับล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้เนี่ยยากิสซาบันซูโอกลูนะครับเขาก็ ยืนยันเข้ามาว่าตอนนี้โฟกัสของเฟเนบาเช่ทั้งหมดนะครับอยู่ที่เรื่องของเจดอนซานโช อยู่ที่การพยายามที่จะจัดการกับดีลของเจดอนซานโชให้ได้ นะครับเรื่องค่าเหนื่อยที่แพงเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็พร้อมจะจ่ายค่าตัวให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยฉะนั้น เฟเนบาเช่พร้อมที่จะซื้อขาด เจดอนซานโชครับในสถานการณ์ล่าสุดนะครับ ทีนี้ต่อไปครับอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจกลับมาที่ฟากของกัลโช่เซเรียนะครับก็คือฟากของยูเวนตุสนะเป็นทีมที่ให้ความสนใจแล้วก็สักสองวันที่แล้วเนี่ยทาง จาลูกา ดิมาซิโอนี่คือผู้สื่อข่าว tier สองของสกายอิตาเลียผู้สื่อข่าวระดับสูงนะครับ รายงานเข้ามาว่าในวันพุธที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ จะมีการพูดคุยวิดีโอคอลนะครับระหว่างยูเวนตุสกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งโดยปกติมันต้องพูดคุยผ่านเอเย่นก่อนนะ นะครับแต่ทีเนี้ยอ่ะโอเคก็มีดิมาซิโอรายงานมาว่าสโมสรจะคุยกันเลยว่าจะเอาอย่างไรกับสถานการณ์ตรงนี้นะครับ ทีเนี้ยผมก็จะต้องเล่าต่อก่อนว่าถ้าเป็นสื่อระดับสูงเท่านั้นก็จะรายงานมาประมาณนี้ นะครับแต่วันนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยก็มีสื่อระดับท้องถิ่นสื่อระดับไม่สูงมากเนี่ยเขาก็รายงานว่า ยูเว่พร้อมจะยื่นข้อเสนอยูเว่กำลังเร่งดีลหรือว่าซานโชก็พร้อมจะไปใกล้จะปิดดีลแล้วอะไรแบบนี้นะครับ ฉะนั้นเนี่ย สถานการณ์ตอนนี้จากที่ผมอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะครับมันยังไม่แน่ชัดแต่ดูเหมือนว่า ตัวของเจดอนซานโชอ่ะถ้าเขายึดที่ชื่อเสียงชื่อชั้นของทีมเนี่ย ซานโชสนใจยูเวนตุสอยู่แล้ว แล้วก็พร้อมจะไปอยู่แล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ย ถ้าดูจากทางลมณเวลานี้จากสื่อระดับที่ไม่สูงมากนะซึ่งผมก็ยังไม่ได้ confirm ยืนยันว่าเป็นข่าวที่จริงนะครับเพียงแต่ว่า อ่านผ่านๆเนี่ย ก็คล้ายกับว่า มันอาจจะเป็นดีลถาวรที่ไปที่ยูเวนตุสก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่ายูเวนตุสพร้อมจะจ่าย หรือว่าตกลงรายละเอียดจัดการเรื่องค่าเหนื่อยอะไรได้เนี่ย คือ ถามตัวซานโชอ่ะคือเขาก็เลือกไปยูเว่อยู่แล้วแม้ว่าเฟเนบาเช่ของนมูเนี่ยนะครับจะพร้อมจ่ายพร้อมอให้ค่าเหนื่อยนะครับพร้อมจะให้ทุกอย่างแต่สุดท้ายถ้าเลือกระหว่างยูเว่กับเฟเนเนี่ย ตัวนักเตะก็จะต้องเลือกเฟเนก่อน นะครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็คงจะต้องไปรอตามดูว่า สื่อระดับสูงเขาจะรายงานยังไงต่อกับเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นเรื่องจริงเป็นข่าวจริงเดี๋ยวสื่ออังกฤษระดับสูงเขาจะรับลูกมาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง จุดนี้ผมว่าสำคัญนะ คือเวลาขายเจดอนซานโชไปได้ปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยมันจะมีเงินสดก้อนหนึ่งเข้ามาในสโมสร แล้วทีเนี้ยผมคิดว่าฝั่งทีมซื้อขายของแมนเต็ดเนี่ยก็อาจจะมีความรู้สึกแบบ มั่นใจมากขึ้นที่ว่าอย่างน้อยเราปิดดีลขายซานโชได้ดีลหนึ่งละทีเนี้ยพอปิดซานโชได้เนี่ยดีลแอนโทนีก็อาจจะตามมา มันก็คงจะมี แรงบวกมากขึ้นภายในสโมสรกับการที่จะพยายามแบบเฮ้ยเอาเว้ย ขายได้ดีลนึงแล้วเพราะว่าจริงๆต้องต้องว่าตามตรงคือการการขายนักเตะออกเนี่ยนะครับ มันเป็นเรื่องที่ยากมาตลอดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ถ้าเกิดเราทำได้แล้วเราทำต่อไป มันก็มีโอกาสที่ที่จะได้นะครับซึ่งเคสของแอนโทนีเนี่ยเอาแบบความเป็นจริงอะนะครับมันมีโอกาสจะขายได้ แต่ราคาคงจะไม่แพงมากคือเบื้องต้นเนี่ยเบติสต้องการยืมใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเรายื่นคำขาดบอกว่าเฮ้ยยังไงก็จะต้องขายขาดเท่านั้น จะขายขาดคุณมีเงินเท่าไหร่ค่อยมาว่ากันอีกทีนึงอันเนี้ยอยู่ในเคสที่โอเคอยู่ในเคสที่ พอจะคุยกันได้แต่ถ้าเกิดจะยืมอีกซีซั่นหนึ่งแมนยูต้องมานั่งแชร์ค่าเหนื่อยอีกแบบนี้ไม่เอา นะครับฉะนั้นผมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดคงจะพยายามหาวิธีการในดีลของแอนโทนีไว้อยู่แล้ว แรชฟอร์ดเนี่ยสุดท้ายก็นั่นแหละครับ เรื่องยาว บาร์ซ่าก็อยากจะแค่ยืมอย่างเดียวด้วยตรงนี้กลายเป็นว่าแรชฟอร์ดเนี่ย คือตัวเขาอยากไปบาร์ซ่าชัดเจนนะที่เขาออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยมีอองรีเป็นไอดอลเขาเล่นเบอร์เก้าได้เรื่องนี้ลอรี่วิทเวล tier หนึ่ง The Athletic ออกมาบอกแล้วนะครับว่า คือคือให้ความเห็นในมุมของลอรี่นะว่าเพราะแรชฟอร์ดอ่ะเขาต้องการจะบอกว่าเขาเล่นคนละบทบาทคนละตำแหน่งคนละจุดกับนิโก้วิลเลียมส์นะคือบาร์ซ่าจะเอานิโก้วิลเลียมส์เป็นเป้าหลักในตำแหน่งริมเส้นเฮ้ยแต่แรชฟอร์ดบอกว่าเขาเล่นกองหน้าได้นะอะไรแบบนี้นะครับแต่สุดท้ายอ่ะ ถ้าบาร์ซ่าเขาจะมายืมแล้วให้แมนยูแชร์ค่าเหนื่อยอ่ะคือแมนยูก็ไม่ควรรับนะว่าตามตรงฉะนั้นดีลแรชฟอร์ดผมว่าจะ ยากหน่อย ก็จะมีดีลกานาโชนะครับซึ่งคือผมเข้าใจคอมเมนต์แฟนช่องหลายท่านบอกโอ้ยตลกแล้วนะครับไปตั้งเจ็ดสิบล้านปอนด์แต่บางท่านก็เห็นต่างนะ ก็บอกว่าเฮ้ยตั้งเจ็ดสิบล้านปอนด์อะดีแล้วไปตั้งถูกๆเนี่ยนะครับมันก็เสียหมดหมายถึงว่าเสียโอกาสที่จะได้มูลค่าที่ดีจากกานาโชไป อันนี้สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยยังไงก็ตามยังไงก็ตามครับโทษทีครับ ยังไงก็ตามนะ ถ้าสมมุติว่า คุณมาจบได้ที่สักประมาณห้าสิบกว่าล้านปอนด์ ผมว่าโอเคนะราคานี้ไม่ได้แย่เลย นะครับแต่ท้ายที่สุดเนี่ยกลายเป็นว่าดีลที่น่าจะได้ก่อนแหละ มีโอกาสที่จะได้ก่อนนะครับคือเจดอนซานโชอันนี้ชัดเจนคือซานโชไม่อยากอยู่แมนยูไนเต็ดอยู่แล้ว นะครับเขาไม่ได้มีแมนยูไนเต็ดอยู่ในความคิดของเขาอีกต่อไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ซึ่งมันก็ทำให้ดีลอ่ะ มันไปเร็วขึ้นแล้วถ้าสมมติว่าทีมคู่ค้าไม่ว่าจะเป็นยูเว่หรือว่า ทาง เฟเนบาเช่ พร้อมจะทำตามข้อตกลงของแมนยูไนเต็ดอ่ะดีลมันก็เกิดขึ้น สิ่งที่ผมเป็นห่วงณตอนนี้นะประมาณห้าโมงที่อัดคลิปของวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนคือผมไม่แน่ใจว่า ยูเว่พร้อมจะจ่ายตัวเลขทั้งหมดตามที่แมนยูไนเต็ดต้องการหรือเปล่าส่วนเฟเนบาเช่เอง พร้อมจ่ายแต่ไม่ใช่ทีมที่ซานโชอยากจะไปมากที่สุดนะครับมันเลยเป็นความยากตรงนี้ นะแต่ถ้าถามถึงสถานการณ์ที่มันแบบ มันใกล้เคียงที่สุดกับการขายออกซานโชคือมิตินั้นนะซานโชคือเรื่องราวเหล่านั้น นะฉะนั้นก็ตามข่าวกันต่อไปครับ คือปกติผมเข้าใจว่าไอ้ข่าวขาออกเนี่ยแฟนช่องไม่ค่อยตื่นเต้นกันเท่าไหร่ จะตื่นเต้นกับขาเข้า เยวีโก รอชูเสื้อซะมากกว่า แต่เผอิญเผอิญว่าขาออกเนี่ยมันจำเป็นสำหรับดีลที่สาม สี่ ห้าหรือว่าดีลต่อๆไปที่มันจะเข้ามา ฉะนั้นถ้าสมมติว่าขายซานโชได้เร็วเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่ดีลที่สามจะเป็นดีลกองหน้าหรือใครก็ตามมันก็ดูใกล้เคียงมากขึ้นว่าไปประมาณนี้นะครับ ช่วงท้ายผมขออนุญาตใช้ เวลาตรงนี้นิดนึงนะครับในการ คุยกับแฟนช่องนะครับ เพราะว่ามีแฟนช่องท่านหนึ่งแล้วกันนะครับเขา คอมเมนต์มาในคลิปเมื่อเช้านี้นะครับ เขาบอกว่า ถ้าข่าวระดับ tier ต่ำๆเนี่ยก็ไม่ควรจะมานำเสนอนะคือหมายถึงว่าผมไม่ควรจะมานำเสนอ นะครับเพราะว่าปกติช่องนี้กรองข่าวมาดีฉะนั้นก็ไม่ควรนำเสนอข่าว tier ต่ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเรื่องนี้ผมแจ้งแฟนช่องแบบนี้ คือผมเนี่ย เรา เวลาเรารายงานข่าวนะครับเราก็จะกรองโดยที่สื่อระดับสูงเราพูดนะครับอยู่แล้วชัดเจนอยู่แล้ว นะครับเวลาทำคลิปข่าวทุกเช้าที่ทุกท่านตามกันเนี่ย สมมติผู้สื่อข่าวอย่างลอรี่วิทเวล tier หนึ่งไซมอนสโตน tier หนึ่งนะครับ เรา พูดกันชัดเจนอยู่แล้วแบบนี้แต่ปัญหา ผมต้องคุยกับแฟนช่องตรงๆเลยแบบเปิดใจเลยเพราะว่าเรามาทำช่องเราคุยกันมันก็เหมือนเราเป็นเพื่อนกันเนาะ ปัญหาคือสโตนวิทเวลออนสตีน หรือว่าแม้กระทั่งโรมาโน่เขาไม่ได้ทำข่าวทุกวันนะครับ แล้วมันก็เป็น กิจวัตรเป็นสิ่งที่ผมจะต้องทำทุกวันในการนำข่าวนำเรื่องราวข่าวสารของแมนยูไนเต็ดมานำเสนอกับทุกท่าน นะครับคือบางวันเนี่ย มันก็ไม่ได้มีระดับ tier หนึ่งระดับแบบออนสตีน ซึ่งเป็นข่าวที่ต้องคืบหน้าด้วยนะเพราะว่าวนก็ไม่ได้ถูกไหมครับ มันไม่ได้มีข่าวแบบนี้มาทุกวันฉะนั้น คลิปเราก็ต้องมีความ ยาวของคลิปประมาณหนึ่งเพื่อให้ทุกท่านฟังสบายแล้วก็ไม่จบเร็วจนเกินไปมันก็ต้องมีความพอดี นะครับฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องนำสื่อท้องถิ่นมานำเสนอบ้างแซมแซมกันไปแต่เราก็จะพูดทุกครั้งว่าฟังหูไว้หูนะ นะครับเราไม่ได้พูด หรือว่าการันตีให้คุณเชื่อข่าวที่ต้องฟังหูไว้หู นะครับแต่ฟังไว้เป็นแนวทางก็ดีเพราะอะไรเพราะบางทีเนี่ยสื่อท้องถิ่นพวกนี้คุณเขาก็รายงานก่อน สื่อท้องถิ่นพวกนี้บางทีเขาก็รายงานเป็นคนแรกกับดีลที่มันเกิดขึ้นจริงนะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็จะต้องบอกว่า คือ tier หนึ่ง บี บี ซี สโตน ออนสตีนเนี่ยอันนี้เราการันตีให้ชัดเจนอยู่แล้วว่าน่าเชื่อถือเรากรองมาให้แล้ว นะครับแต่บางทีมันอาจจะมีข่าวจากสื่อท้องถิ่นแซมๆมาบ้างก็ถือว่า คือเราทำคลิปข่าวนะคลิปประเด็นเด็ดปีศาจแดงเนี่ยคลิปช่วงเช้าช่วงสายเราทำกันมาตลอดหลายปีเนี่ยเราทำเพื่อให้ทุกท่านทราบว่าในแต่ละวันเนี่ยมันมีข่าวอะไรบ้างทั้งจากสื่อท้องถิ่นและสื่อ tier สูงแต่ถ้าคุณต้องการแบบกรองจริงๆกรองจ๋าๆ นะครับแบบว่ากรองแล้วเท่านั้นคุณตามที่เพจครับ คุณตามที่แอปฟ้าคุณตามที่ เอฟ บี ตามที่เพจดูบอลกับแนท ถ้าอะไรก็ตามที่ผมมองว่าเฮ้ยชัวร์หรือว่าน่าลงหรือมีโอกาสเกิดขึ้นจริง หรือมาจากสื่อระดับสูง ผมจะเขียนเป็น pattern ข่าวเป็น format ข่าวลงในเพจครับ แต่ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่มันอยู่ใน Twitter มันอยู่ใน X มันก็เด้ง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 มาจาก Activist United Report อะไรต่างๆที่มันเด้งเข้ามาแล้วผมไม่ได้โพสต์อันนั้นคือ ผมเห็นเพราะว่า ผมดูนะครับแล้วก็สลับกับทีมงานเราดู feed Twitter หรือว่า X อยู่ตลอดครับเราดู feed ข่าวตลอดแต่บางอันเราเห็นเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือเราก็ไม่ได้ลงฉะนั้นย้ำว่าถ้าท่านใดก็ตามที่อยากจะ เอาแบบชัวร์จริงๆแบบเน้นๆนะครับแล้วกรองมาแล้วจริงๆตามที่เพจครับ อันนั้นคือเรากรองให้จริงๆฉะนั้นในคลิปช่วงเช้า มันก็จะมีข่าวจากสื่อท้องถิ่นบ้างแต่ เราก็จะระบุจำแนกให้ชัดเจนว่าเฮ้ยอันนี้ tier หนึ่งนะอันนี้ความน่าเชื่อถือสูงมากนะอันนี้ฟังหูไว้หูนะก็ต้องอธิบายประมาณนี้ให้กับหลายท่านเข้าใจ นะครับก็ขอใช้ช่วงท้ายคลิปแล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงเนื้อหาเราพูดต้นคลิปไปแล้วท่านที่อยากฟังแค่เนื้อหาเรื่องฟุตบอลจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในช่วงท้ายคลิปก็แจ้งไว้ประมาณนี้แต่ว่าเราทำมาหลายปีแล้วผมก็ใจรักทีมงานทุกคนก็เต็มที่นะครับฉะนั้นขอเอ่อความ เข้าใจตรงนี้แล้วกันนะครับกับแนวทางในการ ทำช่องของเราท่านใดชื่นชอบก็ขอบคุณไม่ชอบก็ต้องขออภัยนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับท่านใดก็ตามที่ชื่นชอบนะครับอยากจะได้เสื้อเหย้าตัวใหม่ของ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด นะครับตัวนี้นะสามารถที่จะแอดไลน์ไปที่ แอท แอส ไอ Nut Jersey นะครับตามที่ปรากฏอยู่ ด้านล่างเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ที่ด้านล่างนะครับแล้วก็ ท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับทางดูบอลกับแนทนะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับที่ แอท แอส ไอ Talk to Nat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกันเหมือนเดิมเป็นการสนับสนุนกัน ขอบพระคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ